สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงขาออกจากสวนฤทัยนะครับ สวนฤทัยถ้าใครได้มาเที่ยวก็เป็นเส้นทางธรรมชาติอย่างนี้นะ ก็ไม่ไกลอันนี้ก็อยู่ในพื้นที่สวนทั้งหมดนะ สวนจะเป็นสวนปาล์มที่เก็บผลผลิตอยู่ระยะที่กำลังติด ผลประโยชน์ได้เยอะนะกำลังติด ดอกออกผล นะ ครับปาล์มก็กำลังติดผลดี ช่วงนี้ก็เริ่ม เข้าช่วงแล้งนะครับ เริ่มจะสลัดเพื่อจะตั้งจัด แล้วเส้นทางนิดเดียว ก็เส้นทางที่ บูบูแล้วก็ลุยๆโน่นต้องไปที่ แม่ฮ่องสอนนะครับ ไปที่น้ำตกทีลอซู โอ้โหสุดยอดครับเส้นทาง นี้มาแค่ประมาณ200 เมตร ก็ถึงถนน เส้นใหญ่แล้วนะครับ ครับปากทางก็ เป็นถนนลาดยางครับ ครับปากทางก็จะมองเห็นวัดวังวุ้งนะครับอยู่ทางซ้ายมือ ขวามือนี้เราก็จะไป ออกเส้นในของถนน อำเภอท่าตะเกียบเส้นในที่วิ่งคู่กันกับ แควศรียัด จากวังวุ้งก็จะผ่านบ้านชมพู แล้วก็ไปวัดทุ่งยายชี ทุ่งยายชีก็เลาะลงไปสวนป่าอุปถัมภ์ ลงไป ท่าสุงแล้วก็ บ้านหัวนาสนามชัยเขตครับ พื้นที่เดิมที่เป็นท้องนานาปี ก็เปลี่ยนเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับยางพาราและป่า ซึ่งปกติพื้นที่นาก็จะเป็นที่ลุ่มอยู่แล้วนะครับ เป็นที่ลุ่มที่ไม่ใช่ชื้นแฉะแต่เป็นที่ลุ่มที่เป็นพื้นทรายเพราะนั้นก็จะเป็นทางน้ำไหลผ่าน เพื่อมีฤดูฝนน้ำหลากก็จะไหลผ่านลงแควศรียัดกันไปหมด ครับนี่ก็เข้าโค้งเรียกว่า โค้งที่เข้าเขต ชมพู นี่ก็จะเป็นจุดที่ จะข้ามฝั่งไปที่บ้านทุ่งยายชีนะครับวัดทุ่งยายชี แต่เราก็ต้องวิ่งผ่านไปนะครับ มันจะมี ทางแยกที่สะพานเก่า ที่เข้าวัดทุ่งยายชีโดยตรงนะครับ ตรงนี้เป็นทางตัดจาก บ้านชมพูไปข้ามฝั่งไปวัดทุ่งยายชี ไปถึงส่วนของวัดทุ่งยายชีก่อน จากด้านซ้ายมือนะฮะจะเจอทางแยกที่จะตัดออกไป วัด ไทรงามนะ วิ่งออกไปทางซ้ายมือก็จะ พื้นที่เดิมจะเป็นท้องนาและก็ไร่อ้อยนะ เป็นพื้นนาไร่อ้อยขนาดใหญ่ทั้งหมดเลยนะ พื้นที่ราบเสมอ กับพื้นที่ราบลุ่มน้ำนะครับ ก็เหมาะอยู่แล้วนะครับสวนปาล์ม นี่ก็สวนปาล์มจะอยู่ได้ไม่ได้ อย่างน้อยๆก็เป็นพืชที่เป็นพืชอาหารนะครับ การจะใช้พืชอาหารใช้ สกัดเป็นอย่างอื่นต่อไปนั้น ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถส่วนบุคคล และการรู้จักการพัฒนา ไปสู่ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ และขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐนะครับว่า จะมีการส่งเสริมสนับสนุนอย่างไร นะครับพื้นเดิมก็จะเป็นพื้นท้องนาแบบนี้นะ ท้องนาแบบนี้เวลาก่อนที่จะมีเขื่อนศรีวัฒน์เวลา ฤดูฝนน้ำหลากมาก็ท่วมไปหมดนะครับกวาดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ครับถ้าทางขวามือไปวัดทุ่งชีซ้ายมือออกไทรงามไปออก ถนนเส้นหลักแบ่ง ตำบลท่าตะเกียบกับคลองตะเกา ครับเส้นนี้สองฝั่งก็เป็นพื้นราบราบต่ำนะครับ จะเป็นพื้นทรายน้ำไม่ได้ขัง ทำนาก็เป็นนาปีนะ ทำอ้อยก็ได้ครับ ต้องเลือกพันธุ์อ้อยกันหน่อย ก็ช่วงนี้เรียกว่าบ้านน้อยนาดีนะครับ ก่อนที่จะออกไป ถนน เส้น ขนามชัยท่าตะเกียบ ครับปาล์มก็เป็นปาล์มที่ สวยนะครับให้ผลผลิตผลดีพื้นที่ชุ่มชื้น
อีกสายเนี่ยตัดเข้าภูเก็ต ตรง
พื้นที่ที่จะมีเกษตรแบบโบราณนะครับพืชเชิงเดี่ยว แต่มันสำปะหลังแล้วก็ทำนาปีนี้ก็ หาน้อยนะครับหาได้น้อย คลึ้มนะครับร่มเย็น
เย็นดีเว้ย
วิวสวยนะครับ
สมัยก่อนนี่ ไปหนองพอกอย่างนี้แหละตรงนี้แหละ
สมัยโบราณนะครับเข้าพื้นที่ท่าตะเกียบที่มีป่าธรรมชาติก็จะครึ้มแบบนี้ ปัจจุบันหาภาพนี้ไม่เจอแล้ว ครับจากเส้นทางถนนสายในก็จะมาโผล่ออกตรงแยก วัดไทรทองนะครับ ครับซ้ายมือไปท่าตะเกียบขวามือไป อำเภอสนามชัยเขต ครับออกมาก็จะมาเจอ กับบรรยากาศ บ้านริมถนน แล้วก็สักครู่เดียวก็จะถึงชายแดน ของเขตพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบ ในปั๊มจุน้ำนะครับ เขาเรียกเท่าแก่น้ำ ครับวัดไทรงาม ครับด้านในเข้าไปจะมีรีสอร์ท มาถึงแยกห้วยโสมนะครับ วัดห้วยโสม สังเกตนะครับสัญลักษณ์ก่อนจะข้ามชายแดน ระหว่างท่าตะเกียบ กับสนามชัยเขต นี่สุดเขตนะครับ สุดเขตของท่าตะเกียบ ถึงสะพานพอดี ครับ สะพานกั้นนี้เรียกว่าคลองห้วยโศก ทางซ้ายมือก็จะเจอศูนย์ทดสอบยางรถยนต์จากยางพารานะครับ ระวังช้างป่า ครับ ซ้ายมือซ้ายขวาเป็นพื้นที่ของสวนป่า หรือสวนป่าลาดกระทิงเดิมนะครับ ก็ขอยุติรายงานทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ